ทายนิสัยตามวันเกิด 31 วัน คนที่เกิดวันที่ 1 เป็นคนรักเสรี กล้าหาญ และไม่ก้มหัวให้ใคร คนเกิดวันที่ 1 ของทุกเดือน เป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองสูง จนเกือบจะเรียกได้ว่า ดื้อรั้น พอใจที่จะทำทุกอย่างด้วยตัวเอง และไม่สนใจว่าใครคิดยังไงกับตัว ด้วยมีอารมณ์ รุนแรง กระด้าง แข็งก้าว คิดอย่างไรก็พูดไปอย่างนั้น ไม่กลัวว่าจะพูดอะไรออกไป และเมื่อจำเป็นจะต้องต่อสู้เพื่อสิ่งที่เห็นว่าถูกต้องแล้ว คนเกิดวันที่ 1 จะทุ่มเททุกอย่าง คนเกิดวันที่ 1 จะกำหนดเป้าหมายของชีวิตไว้สูงสุด ตั้งใจแสวงหาความเป็นเลิศให้แก่ชีวิตในทุกด้าน แต่จะไม่ยอมบอกหรือแม้แต่แสดงออกให้คนอื่นรู้ว่ากำลังประสงค์อะไร เป็นคนมีเพื่อนสนิท แต่มักจะหยิ่งเกินกว่าที่จะให้เพื่อนสนิทรู้ว่ากำลังเผชิญปัญหาหรือผิดหวัง คนที่จะเอาชนะคนเกิดวันที่ 1 ก็คือคนที่มีนิสัยเหมือนกัน ถ้าได้พบคนที่มีนิสัยเหมือนกันแล้ว เวลาทั้งหมดที่มีอยู่จะยกให้เพื่อนคนนั้นจนหมดสิ้น แต่กระนั้นก็ตามก็ยังไม่ยอมบอกให้เพื่อนสนิทคนนั้นรับรู้ถึงปัญหาหรือความคิดที่แท้จริงของตนเองอยู่ดี คนเกิดวันที่ 1 จะหลงรักคนง่ายและรักอย่างลึกซึ้งด้วย แต่ความรักก็เป็นเป้าหมายอีกอย่างหนึ่งที่คนเกิดวันที่ 1 ปกปิด ดังนั้นความรักจึงเป็นเพียงความลึกซึ้งที่เก็บไว้ในใจเท่านั้น ความที่ชอบอิสระและไม่ชอบง้อใคร ชีวิตส่วนใหญ่จึงมักจะชินอยู่กับการอยู่คนเดียวอย่างเหงาๆ แต่ก็ทะนง คนอื่นมักมองว่าไม่มีน้ำใจ เอาแต่ใจตัวเอง ดื้อและขี้อิจฉา คนเกิดวันที่ 2 เพื่อนเป็นคนสำคัญ คนเกิดวันที่ 2 ของทุกเดือน เป็นคนที่ให้ความสำคัญแก่เพื่อนมากที่สุด ไม่ว่าจะคิดจะทำอะไร ก็จะคิดถึงเพื่อนก่อนเสมอ และมักจะไปทำอะไรโดยไม่ปรึกษาเพื่อนเลย ทั้งๆที่ตัวเองเป็นคน ฉลาดเฉียบแหลม มองการไกลเห็นประโยชน์ระยะยาว ไม่ใช่คนโลเลต้องคอยทำตามเพื่อน แต่เป็นคนที่ต้องการให้เพื่อนหรือคนรักรับรองว่าสิ่งที่ทำไปนั้นถูกต้องแล้ว ทั้งๆที่ตัวเองก็รู้ว่าทำถูกแล้ว แต่ก็อยากให้มีคนมาบอกว่าทำถูกแล้วอยู่ดี เป็นคนฉลาด สามารถหยิบฉวยประโยชน์จากคำแนะนำหรือข้อวิพากษ์วิจารณ์ของเพื่อน นำมาผสมประสานให้เกิดผลดีแก่งานเต็มที่ เวลาทำงานจะคิดแต่เพียงว่าเพื่อนคนไหนจะได้ประโยชน์อันใดบ้าง แทนที่จะคิดถึงตัวเองก่อน คนที่มีเพื่อนเกิดวันที่2จึงมักได้เกื้อกูลเป็นอย่างดี โดยปกติแล้วเป็นคนเรียบร้อย อ่อนหวาน ไม่ชอบขัดใจใคร และพร้อมที่จะคบหาผู้คน เพราะอยากมีเพื่อนมากอยู่แล้ว แต่มีข้อเสียคือ อารมณ์จะเปลี่ยนแปลงง่าย ใครทำอะไรขัดใจ หรือความรู้สึก ไม่ได้เลย จะเกิดน้อยใจหรือโกรธวู่วามขึ้นมาทันที เมื่อเวลาอารมณ์ดี ก็เคล้าเคลียกันเหมือนแมวเชื่องเชื่อง แต่ถ้าใครทำให้ผิดใจ ก็จะกลายเป็นพยัคฆ์ร้ายขึ้นมาทันที เพื่อนๆของคนเกิดวันที่2นี้มักจะพากันห่างๆ หรือระวังเมื่ออยู่ใกล้ เพราะกลัวอารมณ์แปรปรวน จุดอ่อนนี้เองที่ทำให้คนเกิดวันที่2มีเพื่อนน้อยลงกว่าที่ควร ความดีที่ทำให้เพื่อนก็มักลดค่าลง เพราะความเจ้าอารมณ์ของตัวเองด้วย คนที่เกิดวันที่2กลัวมากที่สุดคือความเหงา ความว้าเหว่ การอยู่คนเดียว คิดคนเดียว ทำคนเดียว บางทีแม้แต่อยู่ท่ามกลางเพื่อน ก็ยังแอบนึกไปว่า เพื่อนไม่ให้ความสนใจ ถ้าเพื่อนของท่านเกิดวันที่2ก็อย่าแปลกใจเลย ถ้าเห็นว่าเพื่อนงอนเก่ง ขี้หึง และบางทีก็เจ้าอารมณ์ เพราะนั่นเป็นเรื่องธรรมดา แต่เขาหรือเธอก็เป็นเพื่อนที่รักท่านมาก เพราะคนที่เกิดวันที่2ชอบคบคนวนเวียนอยู่ แต่กับเพื่อนเท่านั้น คนเกิดวันที่3ท่านคือเพื่อนที่แสนดี คนเกิดวันที่3เป็นคนเฉลียวฉลาด มีความคิดสร้างสรรค์ ความคิดของคนที่เกิดวันนี้ไม่เคยหยุดนิ่ง และหากใครทำตามความคิดนั้น ก็จะได้พบกับความสำเร็จในการสรรสร้างสิ่งที่ดีขึ้นกว่าเดิม เป็นผู้นำทางความคิดในการพัฒนา เหมาะมากสำหรับงานในตำแหน่งฝ่ายวางแผนและพัฒนา นอกจากจะมีความคิดสร้างสรรค์แล้ว ยังมักคะเนเหตุการณ์ต่างๆข้างหน้าได้อย่างถูกต้องแม่นยำ ทั้งนี้มิใช่อาศัยโหราศาสตร์ แต่อาศัยความใฝ่รู้และดวงปัญญาอันแจ่มใสมากกว่า คนที่เกิดวันที่3มีเสน่ห์อยู่ที่ความเปิดเผย มีความคิดความเห็นอย่างไรก็พูดออกมาอย่างนั้นตรงๆ ไม่เคยเกรงว่าคนที่ได้ฟังจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อตัวเอง ถ้าเห็นว่าสิ่งใดไม่ถูกต้อง หรือแม้แต่ไม่ถูกใจ ก็จะพูดไปตามความรู้สึก ซึ่งบางครั้งหรือบ่อยครั้งก็พูดแรงเกินไป และแสดงกิริยาไม่ชอบใจออกมาให้เห็นทีเดียว สิ่งที่คนเกิดวันที่3ชอบมากที่สุดก็คือการที่ได้อยู่ในกลุ่มของเพื่อนสนิทมิตรสหายได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นกันอย่างเต็มที่และตรงไปตรงมา จะว่าคนเกิดวันนี้พูดเป็นแต่เรื่องจริงจังไม่มีเรื่องโรแมนติกก็คงจะได้แต่ที่จริงแล้วคนเกิดวันที่3เป็นคนชอบความงามตามธรรมชาติและความแปลกใหม่ ถ้าท่านมีเพื่อนเกิดวันที่3ท่านไม่ควรพาเขาไปเที่ยวที่เก่าไม่ควรสั่งอาหารชุดเดิมมาเลี้ยงเขาหรือเธอเป็นอันขาดเพราะสิ่งเก่าๆขัดกับความคิดที่ไม่หยุดนิ่งของเขาใครที่ชอบนัดที่เก่าเวลาเดิมจะทำให้คนเกิดวันที่3รู้สึกเบื่อ คนเกิดวันที่3ไม่ชอบให้ใครมากำกับให้ทำหรือไม่ให้ทำอย่างโน้นอย่างนี้บางทีจะทำตรงกันข้ามกับข้อห้ามหรือคำแนะนำเหล่านั้นเพื่อเป็นการประท้วงไปเลยก็ได้ ในขณะที่คนเกิดวันที่3เป็นคนรักเพื่อนตรงไปตรงมาและจริงใจกับเพื่อน รับผิดชอบการงานอย่างฉลาดและสร้างสรรค์แต่ในความรู้สึกลึกๆกลับเป็นคนที่ว้าเหว่หาเพื่อนสนิทไม่ได้และในความเป็นจริงก็เป็นเช่นนั้นไม่ค่อยมีใครสนิทกับคนเกิดวันนี้นัก ถ้าท่านมีเพื่อนที่เกิดวันที่3จงให้ความจริงใจต่อคนผู้นั้นให้ความรักและเอาใจใส่ท่านจะได้รับน้ำใจตอบสนองจากเพื่อนที่แสนดีหรือถ้าท่านรักกับคนเกิดวันที่3ท่านก็จะได้เพื่อนที่ดีที่สุดเป็นคู่ชีวิต คนเกิดวันที่4จริงใจและมั่นคง ความจริงใจต่อเพื่อนฝูงคือคนที่เกิดวันที่4นี้นอกจากมีความจริงใจต่อเพื่อนแล้วคนเกิดวันนี้ยังต้องการความจริงใจจากเพื่อนเป็นผลตอบสนองด้วย คุณสมบัติประการต่อมาคือการเป็นคนรักการทำงานเอาการเอางานมีความรับผิดชอบเป็นเลิศที่สำคัญคือเป็นคนที่มุ่งมั่นในการสร้างชีวิตให้มั่นคงการสร้างหลักฐานให้แก่ชีวิตของตนเองเป็นเรื่องสำคัญอย่างหนึ่งของชีวิต ดังนั้นคนเกิดวันนี้จึงทำงานหนักเพื่อตอบสนองความหวังของตัวเอง คุณสมบัติดังกล่าวทำให้เกิดคนที่เกิดวันที่ 4 มีจุดอ่อนตามมาด้วยกล่าวคือความจริงใจที่มีต่อเพื่อนและความต้องการให้เพื่อนจริงใจด้วยนั้นบางทีรุนแรงไปจนถึงจุดที่เรียกร้องความสนใจจากเพื่อนหรือหึงหวงไปเลยก็มีและในขณะที่คนเกิดวันที่ 4 เป็นคนเอาการเอางานทำให้บางครั้งถูกมองไปว่าเป็นเผด็จการหรือเข้มงวดกับเพื่อนฝูงได้ง่ายๆ แต่ลักษณะที่แสดงความหึงหวงก็ดีความเข้มงวดบางอย่างก็ดีเป็นลักษณะที่บ่งบอกถึงความจริงใจในการคบหากันมากกว่าที่จะเป็นจุดอ่อน คุณสมบัติอีกประการหนึ่งของคนเกิดวันที่ 4 ก็คือ ความเป็นคนค่อนข้างระวังตัว มีความคิดรอบคอบ แต่คุณสมบัติประการนี้ก็มิได้เป็นผลร้ายแก่เพื่อนฝูงที่สุจริตใจ เป็นการสร้างกลไกระวังตัวเองของเจ้าตัวเท่านั้น เพราะคนเกิดวันนี้จะทุ่มเททุกอย่างให้กับคนที่ตนเองเห็นว่ามีความจริงใจต่อกันอย่างแท้จริง คนเกิดวันที่ 4 ถ้าคิดจะช่วยใครก็จะช่วยจนหมดตัวสุดชีวิต อย่างไรก็ตามท่านจะต้องระวังตัวบ้าง ถ้าจะคบกับคนที่เกิดวันที่ 4 โดยพยายามหลีกเลี่ยงที่จะทำให้คนเกิดวันนี้โกรธหรือเกลียดท่านเป็นอันขาด เพราะหมายเลข 4 นี้จะร้ายกาจกับคนที่ร้ายกาจด้วยอย่างที่ใครๆก็คาดไม่ถึงจริงๆ และสิ่งที่คนเกิดวันที่ 4 เกลียดมากๆก็คือ การที่รู้สึกว่าตัวเองถูกหลอกลวง หรือการที่เพื่อนฝูงปันใจไปให้คู่แข่ง ถ้าท่านมีทุกข์หนัก อย่าลืมไปหาคนเกิดวันที่ 4 เพื่อช่วยเหลือปลอบประโลมใจ และถ้าท่านอยากได้คนรักหรือคู่ครองที่เอาการเอางาน จริงใจ ต่อมิตรภาพ รักเพื่อนฝูง ก็ควรไปหาคนที่เกิดวันที่ 4 ทั้งนี้ ท่านต้องทำใจให้มั่นคงว่า ท่านจะรักเพื่อนที่เกิดวันที่ 4 นี้อย่างจริงใจ แล้วท่านจะได้คู่ชีวิตที่มีแต่ความจริงใจ มั่นคง ต่อท่านตลอดชีวิต คนที่เกิดวันที่ 5 นักอุดมการณ์หรือบางทีก็เผด็จการ ถ้าคนที่คุณรักใคร่คบหาอยู่ขณะนี้ เกิดวันที่ 5 ของเดือนใดก็ตาม คุณก็ต้องตระหนักไว้ว่า คุณได้คบกับคนที่มีลักษณะนิสัยสองอย่างอยู่ในตัวเดียวกัน นิสัยที่แท้จริงของคนเกิดวันที่ 5 ก็คือ การเป็นคนมองโลกในแง่ดี เป็นคนมีเหตุผล และยอมรับความจริงทุกอย่างที่เกิดขึ้น แต่จะไม่ปล่อยให้ชีวิตเป็นไปตามยถากรรม ถ้าจะเปรียบกับหัวหน้าทีมกีฬา เขาก็เป็นหัวหน้าทีมที่ไม่เคยเสียใจเลย ถ้าทีมของเขาหรือเธอประสบความพ่ายแพ้ แต่ก็จะรีบไปปรับปรุงทีมเป็นการใหญ่ คราวหน้าไม่ควรจะแพ้อีก คราวนี้แพ้แล้วไม่เป็นไร เขาจะคิดอย่างนั้น คนเกิดวันที่ 5 จะเกลียดการถูกบังคับให้เป็นอย่างโน้น ทำอย่างนี้ ถ้าเขารู้ตัวว่าถูกสั่งถูกบังคับ เขาจะมีปฏิกิริยาในการต่อต้านขึ้นมาทันที ท่านที่มีคู่รัก คู่ครอง หรือบุตรธิดา เกิดวันที่ 5 จะต้องรู้ความจริงข้อนี้เอาไว้เป็นเบื้องต้นทีเดียว สมมุติว่าแฟนของคุณเกิดวันที่ 5 และกำลังติดบุหรี่ ถ้าคุณไปบอกเขาว่าเขาควรงดบุหรี่ เขาอาจจะเลิกจากคุณไปเลย ทั้งๆที่เขาก็เห็นด้วยกับคำแนะนำของคุณ และต้องบ้าอดบุหรี่อย่างจริงจัง แต่นั่นหมายถึงว่าเขาเลิกคบกับคุณไปแล้ว คนที่เกิดวันที่ 5 ต้องการก็คือการเปิดโอกาสให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำ ถ้าเขาเป็นเด็ก คุณก็ควรปล่อยให้เขาเล่นโลดโผนตามใจ เพียงแต่ดูแลอยู่ห่างๆ ไม่ให้เกิดอันตรายร้ายแรงก็พอ และถ้าเขาเป็นคู่รัก คู่ครองของคุณ เกิดอยากเล่นกีฬาผาดโผน ลงทุนเสี่ยงทางธุรกิจ หรือแม้แต่ความคิดจะมีภรรยาอีกสักคน ถ้าหากพอยอมได้ก็ควรยอม ถ้ายอมไม่ได้ท่านก็ต้องคัดค้านด้วยวิธีหว่านล้อม ไม่ใช่วิธีชี้นำ เพราะคนที่เกิดวันนี้ต้องการที่จะได้แสดงความสามารถ ถ้าใครไปกีดขวางปิดกั้นไม่ให้เขาหรือเธอได้ทำในสิ่งที่ต้องการ แม้จะรักกันแสนรัก ก็อาจจะกลายเป็นศัตรูกันได้ในทันที อย่างไรก็ตาม เขาหรือเธอ โดยปกติแล้วเป็นคนอ่อนหวาน ขี้เกรงใจ และช่างเอาอกเอาใจ เขาจะดื้อต่อเมื่อถูกบังคับเท่านั้น คนเกิดวันนี้เป็นคนที่มีรสนิยมทางเพศสูง ชอบกิจกรรมทางเพศที่ประณีต เป็นคนกล้าได้กล้าเสียในเรื่องเพศสัมพันธ์ แต่เมื่อถึงบททดสอบสุดท้าย คุณอย่าเผลอไปแนะนำอะไรเขาหรือเธอเป็นอันขาด ปล่อยให้เขาหรือเธอมีความสุขอยู่กับแบบที่เขาต้องการ จะดีที่สุด เขาหรือเธอเป็นคนชอบเผด็จการก็ตรงนี้แหละ คนเกิดวันที่ 6 อยู่ได้ด้วยความรัก เขาหรือเธอคือพ่อบ้าน แม่บ้าน สถานที่ที่เหมือนทิพย์วิมานของเขาก็คือ บ้านอันแสนอบอุ่นด้วยไอรัก เด็กที่เกิดมาในวันที่ 6 ในครอบครัวที่แตกสลาย ร้าวราน จะเป็นเด็กที่น่าสงสาร และจะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่น่าสงสารมากด้วย เพราะคนที่เกิดวันนี้แทบจะอยู่ไม่ได้ในที่ที่ขาดความรัก คนที่เกิดวันที่ 6 หากมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่น เขาหรือเธอจะโผล่เข้าซบอกคนที่หยิบยื่นความรักให้ โดยไม่ลังเลใจเลย คนเกิดวันที่ 6 นี้ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับคนที่เขารักเอามากๆ แม้ว่าตัวเขาหรือเธอจะรูปงามและเฉลียวฉลาดเพียงใด แต่ก็ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเรื่องความรักและเพศตรงข้าม เขาเกรงไปว่าถ้าเขาตัดสินใจผิด จังหวะความรักจะหลุดลอยไป ดังนั้นถ้าคุณเป็นหญิงและมีคนรักเกิดวันที่ 6 ก็ไม่ควรจะสงสัยว่าทำไมคนรักของคุณไม่กล้าแม้แต่จะแตะต้นแขนของคุณ ทั้งๆที่คุณคิดว่าเขาน่าจะกอดคุณแล้วด้วยซ้ำ แต่อย่างไรก็ตาม คนเกิดวันนี้มักจะไม่ขาดเพื่อนต่างเพศ เพราะรูปงาม นิสัยดี อ่อนหวาน เป็นคนซื่อๆ ปราศจากมารยาท และจะไม่คิดขบฏต่อคนอื่นเลย ก็โถ กับคุณเขายังไม่กล้าจะแตะแขนเลย เขาจะกล้าไปจับมือใครได้เล่า รักกับเขาไว้คุณก็จะได้พ่อบ้านแม่เรือน ที่อยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน อ่อนหวาน เขาหรือเธอจะพยายามทำบ้านให้เป็นวิมานสำหรับคุณ ในส่วนที่ไม่เกี่ยวกับความรัก คนที่เกิดวันที่ 6 เป็นคนมุ่งมั่นมานะ ใจคอก็หนักแน่นมั่นคง ไม่วอกแวกไม่ว่าเรื่องใด เป็นคนที่ไว้ใจและพร้อมที่จะช่วยเหลือคนที่ตัวรัก ทุกวิถีทาง นิสัยใจคอจริงๆจึงน่าจะเป็นครูบาอาจารย์ หรือนักสังคมสงเคราะห์ เนื่องจากใจอ่อน รักเด็ก รักสัตว์เลี้ยง ถ้าได้มีอาชีพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องดังว่านี้แล้วก็จะก้าวดีนัก ก้าวหน้าดี คนเกิดวันนี้ค่อนข้างปิดตัวเองในเรื่องรสนิยมทางเพศ ทั้งที่ความจริงตัวเองเป็นไฟ แต่มักแสดงให้ปรากฏในรูปของน้ำแข็ง ถ้าคุณเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคนเกิดวันที่ 6 คุณควรจะใช้ความระเมียดระไมของคุณช่วยจุดไฟให้เขาหรือเธอ คุณควรเป็นฝ่ายนำ แล้วเขาหรือเธอจะค่อยๆแกะเกาะตามคุณไปได้เอง และคุณไม่ต้องห่วงว่าเขาหรือเธอจะตามไม่ทัน พอเมื่อถึงบทสุดท้าย คุณอาจเป็นฝ่ายตามไม่ทันก็ได้ อย่าลืมว่าคนเกิดวันที่ 6 อยู่ได้ด้วยความรัก ความรักที่คุณส่งให้เขาหรือเธอ จึงต้องพร้อมมูลทั้งคุณภาพและปริมาณ คนเกิดวันที่ 7 นักเล่าประสบการณ์ ลักษณะเด่นของคนเกิดวันนี้ก็คือ การแสวงหาประสบการณ์ในเรื่องต่างๆด้วยตนเอง ชอบประสบการณ์ตรงมากกว่าการเรียนรู้จากคนอื่น แต่เป็นคนที่มีภูมิคุ้มกันตนเองสูง ไม่ลุ่มหลงอะไรง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเหล้า บุหรี่ ยาเสพติด การพนัน หรือแม้แต่เพื่อนต่างเพศ การที่คนเกิดวันที่ 7 ไม่ลุ่มหลงอะไรง่ายๆ ย่อมเป็นผลดีต่อการชอบรองของเขาเอง เพราะเขาจะเรียนรู้โดยไม่ติดสิ่งเหล่านั้น ถ้าท่านคิดว่าจะเอาตัวเอาใจของท่านไปให้เขาทดลอง เพื่อให้คนเกิดวันที่ 7 หลงไหลท่านก็คิดผิดเท่านั้นเอง คนเกิดวันที่ 7 นี้โดยปกติเป็นคนมีศีลธรรม และมีเมตตา เป็นคนใจง่ายๆ ซื่อตรง และค่อนข้างขี้สงสาร แต่สำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับตนเอง คนเกิดวันนี้กลับไม่ค่อยแน่ใจตัวเอง มักจะขัดแย้งตัวเอง หรือลังเลในสิ่งที่ตัดสินใจอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การขัดแย้งในข้อที่ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรดี ยึดกฎเกณฑ์ หรือว่าจะปล่อยตัวตามใจตัวเอง คนเกิดวันนี้เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่าย ซึ่งเป็นลักษณะของคนชอบลอง เพราะถ้าใครชวนถูกหูแล้ว จะให้ทำอะไรก็ทำเป็น คนตรงไปตรงมาในเรื่องความคิด ถ้าเชื่ออะไรแล้วจะพูดออกไปโดยไม่ต้องคิดเลย โดยไม่สนใจว่าจะไปขัดแย้งกับใคร เป็นคนรักหมู่คณะ แต่ก็ค่อนข้างอวดตัว และถ้าหมู่คณะมอบหมายงานให้แล้ว คนเกิดวันนี้ก็จะทุ่มเทให้กับงานที่ได้รับมอบจนสุดชีวิต คนเกิดวันนี้ไม่ใช่คนไม่อิ่มรัก แต่เป็นคนที่มีความรักมากพอที่จะแจกจ่ายให้ใครๆได้ไม่จบสิ้น ชอบคู่ครองที่มีความเข้มแข็ง และใจกว้างพอที่จะให้เขามีเสรีในเรื่องของความรัก แต่เขาไม่ชอบให้ท่านมีรักที่เสรี เขาชอบให้ท่านรักเขาหรือเธอคนเดียว คนเกิดวันที่ 8 ทุกอย่างต้องพร้อม ลักษณะเด่นของคนเกิดวันที่ 8 ก็คือ ทุกอย่างต้องพร้อมอย่างที่ฝรั่งเขาเรียกว่า perfectionist ถ้าชีวิตของคนประกอบไปด้วยความสุภาพ ความมั่นคง และความมีการศึกษาดีแล้ว คนเกิดวันที่ 8 ก็คือคนที่ขวนขวายหาสิ่งนี้มาเพื่อให้ชีวิตของเขาสมบูรณ์แบบ การแสวงหาความสมบูรณ์ของเขาอาจทำให้เพื่อนฝูงหรือคนรักต้องเหน็ดเหนื่อยไปด้วย คำว่าทุกอย่างต้องพร้อมของคนเกิดวันที่ 8 ในอีกอย่างก็คือ เขาจะปรากฏตัวในที่สาธารณะต่อเมื่อมั่นใจว่าตัวเองพร้อมเท่านั้น คนเกิดวันนี้ตามปกติส่วนใหญ่จะไม่รับแขกโดยแต่งชุดตามสบาย ถ้าท่านมีเจ้านายเกิดวันที่ 8 และจะเชิญไปเปิดงานตรวจงาน ท่านต้องเตรียมให้พร้อม มิฉะนั้นท่านจะถูกตัดเงินเดือนเสียเปล่าๆ คนเกิดวันนี้มักมีสมองเป็นเลิศ ฉลาดหลักแหลมจนดูเหมือนมีเล่ห์เหลี่ยม ทั้งที่เป็นเพียงคนตรงต่อกฎเกณฑ์เท่านั้น ความหลักแหลมทำให้มีความสามารถหลายด้าน เรียนหนังสือเก่ง ทำงานเก่ง ปรับตัวให้เข้ากับวิทยาการสมัยใหม่ได้ดี และถึงแม้ว่าเขาเกิดคิดจะเป็นนักโหราศาสตร์ เขาก็จะเป็นนักพยากรณ์ชั้นเยี่ยม ในอีกด้านหนึ่ง คนเกิดวันที่ 8 มีจิตใจอ่อนไหว รับรู้ความปรารถนาดีจากคนข้างเคียงได้ง่าย แต่จะเก็บความรู้สึกนี้ไว้ โดยใช้ความเข้มแข็งพรางตา เขาจะรับรู้ได้เองว่า ท่านรักใคร่ผูกพันตัวเขาหรือเธออยู่ ไม่ต้องบอกรักในคืนวิวาหรือเวลาอันเป็นส่วนตัว ท่านช่วยจัดบรรยากาศให้ดีๆ ห้องสะอาด เตียงเรียบร้อย ข้าวของเป็นระเบียบ แล้วท่านก็จะรู้ลีลาเร่าร้อนที่คนเกิดวันที่ 8 มีอยู่ เรื่องที่ควรปรับปรุงของคนเกิดวันนี้คือการรับและการให้ เพราะคนเกิดวันนี้บางครั้งจะมุ่งมั่นเพื่อความสมบูรณ์แบบมากเกินไป ควรรู้จักลดความทะเยอทะยานลงบ้าง คนเกิดวันที่ 9 เจ้าความคิด คนเกิดวันที่ 9 บ่งบอกบุคลิกภาพของนักอนุรักษ์นิยมและลักษณะของนักปราชญ์ เป็นคนที่มีความท่าทีเคร่งขรึม สุภาพและขี้อาย และมีความวิตกกังวล เป็นเจ้าเรือน เป็นคนเอาจริงเอาจังต่อชีวิตและโลกมากเกินไป เป็นคนที่เห็นว่าการพักผ่อนเป็นเรื่องประหลาดหรือใหญ่โต แต่เห็นว่าการทำงานเป็นเรื่องที่ต้องทุ่มเทตลอดชีวิต ที่น่าเป็นห่วงก็คือ เขาหรือเธอทำงานจนไม่รู้จักพักผ่อนหย่อนใจ ท่านจะไม่เห็นคนเกิดวันนี้ออกไปร้องรำทำเพลงกับใครบ่อยนัก ถ้านั่งในรถทัศนาจรประเภทฉิงฉับทัวร์ ท่านจะไม่พบคนเกิดวันนี้ออกไปตีฉิ่งตีฉาบเลย คนเกิดวันที่ 9 มีพรสวรรค์ในด้านการอธิบายหรือเล่าเรื่องต่างๆให้เข้าใจง่าย แต่การพูดการอธิบายของเขาดูจะเป็นจริงเป็นจังและไม่มีมุกตลกมากนัก จึงเป็นนักพูดที่ดีมีสาระ จึงเป็นครูมีลูกศิษย์ลูกหานิยม หรือเป็นนักพูดที่มีผู้คนยกย่อง ปกติคนเกิดวันที่ 9 จะชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ แต่ถ้ามีคนมาคุยด้วยก็จะพอใจ ยิ่งถ้ามาขอคำแนะนำ ขอความช่วยเหลือต่างๆด้วยแล้ว คนเกิดวันนี้จะรู้สึกว่าท่านเป็นภาระงาน ที่จะต้องปกป้องดูแลเป็นอย่างดี ดังนั้นถ้าจะไปสร้างความรักความสัมพันธ์กับคนเกิดวันนี้ ควรเข้าไปในรูปของคนอกหัก หรือต้องการพี่น้องที่ปรึกษากันได้มากกว่า ที่จะเริ่มด้วยการเฮฮาสนิทสนม คนเกิดวันที่ 9 จะเอาใจใส่ดูแลคนที่ตัวเองรักเป็นอย่างดี ทุ่มเทให้กับความรักอย่างเต็มที่ ไม่เจ้าชู้เลย ออกจะน่ารักทีเดียว ถ้าจะขี้หึงและขี้กังวลน้อยลงอีกสักหน่อย คนเกิดวันที่ 10 แข็งหรือไม่ก็แกร่ง คนเกิดวันที่ 10 เป็นคนที่มีปัญหาบางอย่างมาตั้งแต่เด็ก จะโดยรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม แต่คนเกิดวันนี้จะรู้สึกว่าตัวเองอยู่คนเดียวในโลกบ่อยๆ อาจเป็นเพราะเมื่อเยาว์วัยต้องพลัดพรากจากครอบครัวไปอยู่กับปู่ย่าตายาย หรืออาจจะเป็นเพราะเป็นลูกคนที่เกิดมาในช่วงชีวิตที่ครอบครัวกำลังต้องเผชิญปัญหา ทำให้คนเกิดวันที่ 10 รู้สึกว่าตัวเองถูกทอดทิ้ง และต้องเรียนรู้การช่วยตนเองมาตั้งแต่เด็ก แต่คนเกิดวันนี้แม้จะรู้สึกว่าตัวเองต้องอยู่คนเดียวในโลก แต่กลับไม่ใช่คนประเภทยอมให้ความเหงา หรือความว้าเหว่มาทำให้ตัวเองอ่อนแอ ตรงกันข้ามกับคน ทำให้ตัวเองเข้มแข็งเด็ดขาด แกร่งกล้า กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะพูดในสิ่งที่ต้องการ กล้าสู้ กล้ายืนอยู่คนเดียว จนคนพากันมองว่าเป็นคนแสดงอำนาจและเจ้าอารมณ์ แต่ถ้าคุณมีเพื่อนเกิดวันนี้ คุณจะเรียนรู้ได้ไม่ยากเลยว่า เขาหรือเธอผู้นั้นจะเป็นคนเด็ดขาดขึ้นมา ก็ต่อเมื่อรู้สึกว่าถูกรังแกหรือถูกดูถูก หรือถูกท้าทายนะเท่านั้น ถ้าคุณมีคู่รักหรือคู่ครองที่เกิดวันที่ 10 อย่าเผลอไปท้าทายให้เขาหรือเธอเลิกลาฟ้องหย่าเป็นอันขาด เพราะคุณจะไม่มีวันได้เพชรเม็ดนั้นกลับมาอีกเลย คนเกิดวันนี้พร้อมที่จะก้าวขึ้นสู่ความเป็นเลิศด้วยความเต็มใจในตัวเอง เพราะเป็นคนที่ฉลาด วางแผนทุกอย่างไว้ในใจได้รอบคอบ และอดทนรอผลได้อย่างใจเย็น เป็นคนที่เก็บปัญหาต่างๆไว้ในใจได้ดี แม้แต่เพื่อนสนิทก็ไม่มีวันจะรู้จากปากของเขาหรือเธอว่าต้องการความช่วยเหลือแค่ไหน เพราะคนเกิดวันที่ 10 ไม่มีทางเอ่ยปากขอให้ใครมาช่วย ในเรื่องของความรัก ถ้าคุณมีคนรักเกิดวันที่ 10 คุณจะต้องรู้ว่าเขาหรือเธอจะอาทรห่วงหาคุณอย่างมาก แต่ความรักนั้นซ่อนเร้นอยู่ในใจของเขาหรือเธอเท่านั้น อย่างดีก็ปรากฏออกมาในสายตา ถ้าคุณรอให้เขาหรือเธอบอกรัก รับรัก คุณคงรอไปตลอดชาติ เพราะคนเกิดวันนี้ไม่มีวันจะเอ่ยปากขอให้ใครมารัก และในเรื่องความสัมพันธ์ในฐานะคบคู่กับคุณก็เช่นกัน คุณจะต้องสังเกตและตัดสินใจเองว่าควรเลือกแบบไหน คุณไม่ต้องถาม แต่คุณจะต้องเสนอแบบที่ถูกใจเขาหรือเธอให้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่ต้องรอถามด้วยว่าชอบแบบนี้ไหม